หลังจากที่เราได้ไปชมสวนผักดาดฟ้ากันไปแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกับเจ้าของโครงการนี้กันบ้าง ที่มูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนประเทศไทยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาได้ร่วมมือกับภาคีเครือข่าย อาทิมูลนิธิศูนย์สื่อเพื่อการพัฒนา คณะทำงานกินเปลี่ยนโลก และชมรมเกษตรในเมือง ทำโครงการสวนผักคนเมืองขึ้นมา ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือว่าสสส.ค่ะ
เริ่มแรกเลยให้เล่าความเป็นมาของโครงการสวนผักคนเมืองนะฮะว่าที่นี่สนับสนุนยังไงแล้วก็มีแนวคิดยังไงก่อนดีกว่าว่าทำไมถึงเริ่มต้นทำโครงการนี้ฮะ
ค่ะ อืมโครงการสวนผักคนเมืองจริงแล้วมันก็เกิดจากปีแรกเลยเนาะก่อนที่เราจะมีโครงการเนี้ยคือเราเคยจัดงานมหกรรมสมุนไพรแล้วก็เคยจัดประกวดสวนผักในบ้านฉัน
ครับ อืม
อืม
ทีนี้การประกวดครั้งนั้นเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าคนในเมืองในกรุงเทพอะไรเงี้ยมีการปลูกผักกินเองอยู่พอสมควร
อืม
อืม
ทีนี้เราก็เลยเห็นว่าจริงๆแล้วคนในเมืองเนี่ยมันก็มีศักยภาพพอเนาะที่จะทำอะไรแบบนี้ขึ้นในบริเวณบ้านของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เขาก็เลยร่วมกันคิดร่วมกันวางแผนก็จะมีเครือข่ายทำงานหลายอย่างไม่ใช่มูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนเนี่ยมันก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่เป็นแม่งานหลักอะไรเงี้ยค่ะจริงๆแล้วมันก็จะมีเครือข่ายอย่างเช่นมูลนิธิศูนย์สืบเพื่อการพัฒนา
อืม
พวกเครือข่ายกินเปลี่ยนโลกหรือว่าคนที่เขาทำเป็นชมรมเกษตรในเมืองอะไรเงี้ยค่ะที่เขาทำพวกศูนย์เรียนรู้ของตัวเองอยู่ก่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไประดมความคิดจับมือกับพวกเขาช่วยกันวางแผนว่าเราจะทำโครงการสวนผักคนเมืองขึ้นมาเนอะเพื่อที่จะสนับสนุนส่งเสริมแล้วก็รณรงค์เผยแพร่ให้คนเมืองเนี่ยรู้จักปลูกผักกินเองอะไรเงี้ยค่ะ
โลก เกษตรในเมือง อืม
ผลที่ได้เป็นไงบ้างฮะลองเล่ายกตัวอย่างเคสมา
อ๋อผลที่ได้เหรอคะ ถ้าเกิดว่าเป็นปีแรกที่ผ่านมาเนาะก็ถือว่าเสียงตอบรับค่อนข้างดีอะค่ะคือ
อืม
เราก็เห็น ความเติบโตนะของคนอย่างถ้าจะยกตัวอย่างของคนที่ได้รับเงินทุนสนับสนุนไปเนี่ย
อืม
มันก็มี เกิดผลหลายอย่างที่เราเหมือนกับ คือคนปลูกผักเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคิดว่ามันก็ได้แค่ผัก
กิน อ่า
อืม
ได้แค่ผักได้แค่อาหารกินอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้ว
กินผักอืม
มันเกิดอะไรขึ้นมากมายกว่านั้นเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ช่วยลดค่าใช้จ่ายเนาะช่วย
ใช่
อืม
ลดค่าใช้จ่ายของคนอย่างโดยเฉพาะคนจนที่อยู่ในเมืองคือ
อืม
โครงการปีแรกเนี่ยมันจะมีกลุ่มคนอยู่2กลุ่มก็คือกลุ่มคนที่เราอาจจะเรียกว่ากลุ่มคนจนเมืองอะไรเงี้ยเป็นเครือข่ายแรงงานนอกระบบหรือว่าเครือข่ายสลัมสี่ภาคอย่างเงี้ยค่ะ
นอกระบบ สลัมสี่ภาค
อ๋อครับ
ที่เราไปช่วยหนุนเสริมเขาหรือว่า ก็จะมีกลุ่มชนชั้นกลางอีกกลุ่มนึงเนาะที่ให้ความสำคัญเรื่องของสุขภาพเป็นหลักอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ในโครงการนี้มีคน
อืม
มาร่วมในโครงการนี้กี่คนกี่ราย
โอ้โห
เยอะมาก
ต้องแยกประเภท
ถ้านับเป็นโครงการเนาะ
ก็คือถ้าเกิดเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนเนาะคือได้งบประมาณไปทำในกลุ่มของตัวเองเนี่ยปีแรก
เออ ครับ อืม ครับ
ปีแรกมี 48 โครงการ
48 ใช่ไหมค่ะ
แล้วปีต่อมา
ปีที่สอง50
ครับขึ้นมา
ใช่ปีนี้ได้50ก็เป็น98โครงการ
98 โครงการ
ที่กระจายอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ปีนี้เราขยายไปจังหวัดภาคกลางค่ะชัยนาทอ่างทองสิงห์บุรีสระบุรีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีทางภาคตะวันออกที่ความเป็นเมืองเริ่มเยอะมากขึ้นโรงงานอุตสาหกรรมเยอะก็ชลบุรีฉะเชิงเทราอันนี้ก็ขอเอี่ยวมาด้วยแล้วก็มีที่ราชบุรีมาด้วยอีกที่หนึ่งใช่ก็
ทำไมถึงต้องไปตามต่างจังหวัดภูมิภาคอย่างนี้ด้วย
<laughs>
เพราะว่ามีเสียงเรียกร้อง
อ๋อ
<laughs> ว่าจริงๆแล้วเหมือนกับสวนผักคนเมืองคนเมืองมันไม่ใช่อยู่แค่ในกรุงเทพอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความเป็นเมืองอยู่เกิดขึ้นอยู่ในจังหวัดต่างๆอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่กรุงเทพใช่
ขอนแก่นก็มีหมู่บ้านจัดสรร
ใช่
อะไรอย่างนี้ใช่
ใช่
ใช่
ไหมฮะ
จริงๆเราก็มีแผนแบบอยากจะขยายไปไกลๆเหมือนกันเราก็มีวางแผนว่าเราอยากจะศึกษาความเป็นไป
ครับ
เป็นไปได้
ได้ว่าอย่างเช่นในตัวเมืองอย่างเชียงใหม่
อืม
ไม่หาดใหญ่หรืออะไร
เออ
หาดใหญ่
อย่างเงี้ยที่มันเริ่มโอ้โห
ขอนแก่นสุรินทร์อะไรอย่างเงี้ย
เริ่มจะเหมือนกรุงเทพไปทุกวันอย่างเงี้ยมัน
ที่มีรถติดเป็นตัววัด
เออ อะไร
คล้าย
<laughs>
<laughs> ว่ามันจะแบบเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอ๋อ แต่ว่าความต้องการนี่ก็คือมีเข้ามามีถามเข้า
ใช่
โอ้โห
มาเยอะ
ใช่คือแบบ คือเราจะเจอคนต่างจังหวัดที่ถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะแบบผ่านทาง
อืม
Facebook บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะว่า
อืม หรือ อืม
เขาก็สนใจอยากจะปลูกนะหรือว่ามีทั้งแบบถ้าเกิดว่าเขาอยากจะจัดอบรมอย่างเงี้ยที่ให้กับชุมชนเขาบ้างเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะต่อไปนี้ก็โทรมาแล้วก็
วันเขา ไง ไง อ่าต่อปัญญีพังงา
เป็นชาวบ้านหรือรีสอร์ทนะ
ขอ เป็นชาวบ้าน
ชาวบ้าน
เป็นคนที่ทำงานกับชาวบ้านแล้วก็อยากจะแบบ
อืม
ไปส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยทำอะไรเงี้ยก็
อืม
โทรมาขอข้อมูลเอ้ยช่วยส่งรูปแบบไปให้ดูหน่อยได้ไหมว่าคนในเมืองเขาแบบปลูกกันยังไงอะไรเงี้ยค่ะเขาจะได้แบบไปเผยแพร่ต่อได้
ใช่ ใช่
คือบางทีชาวบ้านเขาก็มีทักษะของเขาอยู่แล้วอะค่ะคือทำเป็นอยู่แล้วแต่เขาอาจจะแบบไม่เคยเห็นไอเดียอะไรที่แบบมันเกิดรูปแบบต่างๆ
อืม อืม
ใหม่ๆอย่างเงี้ย
ใหม่ๆขึ้นในเมืองอะไรเงี้ยค่ะ เขาพอเขาเห็นเขาก็ไปประยุกต์ปรับใช้ได้อะค่ะ
เป็นใช่
และอีกสถานที่หนึ่งนะคะ คือที่โรงเรียนวัดทรงธรรมจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ที่นี่นะคะคุณครูแล้วก็เด็กๆโรงเรียนนี้เขาคิดประดิษฐ์รูปแบบการปลูกผักลอยฟ้า โดยนำวัสดุเหลือใช้มาเป็นภาชนะปลูกได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียว ในชื่อโครงการที่ว่าโครงการสวนลอยฟ้าเฉลิมพระเกียรติค่ะ
อาจารย์ครับ โครงการที่เห็นตรงเนี้ยที่ปลูกผักเนี้ยเรียกว่าไงแล้วก็มี ที่มาที่ไปยังไงครับถึงเริ่มมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้ได้
จริงๆเราตั้งชื่อโครงการนี้ว่า สวนผักลอยฟ้าเฉลิมพระเกียรติ นะฮะ
อ๋อ
ที่มาทีแรกเลยก็คือเริ่มต้นเนี่ยก็คือเราต้องการที่จะสร้างพื้นที่สีเขียวในพื้นที่ของโรงเรียนที่มันมีพื้นที่เพียงแค่4 ไร่
อ่าฮะ
และส่วนใหญ่พื้นที่มันก็จะเป็นคอนกรีต
อืม
นะฮะ ก็เริ่มต้นทีแรกก็ปลูกผักปลูกต้นไม้ธรรมดาไปก่อน
ครับ
นะฮะ
ก็เหมือนแบบประดับสถานที่ทั่วไป
ใช่ฮะเป็นไม้ดอกมั่งไม้ตกแต่งพวกนี้
ฮะ อ๋อครับ
แล้วต่อมาเนี่ยเราก็เริ่มปลูกผักดูปรากฏว่าก็เจริญเติบโตได้ดี
อืม
แล้วต่อมาในระยะหลังเนี่ยที่ได้รับทุนสนับสนุนโครงการจากมูลนิธิเกษตรยั่งยืนนะฮะแล้วก็สำนักงานของสสส
อืม ครับ
ที่ให้งบสนับสนุนมาทำโครงการตัวนี้ต่อเนื่องอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็เลยได้ขยายขึ้นมาขนาดนี้
อืม อืม ใช้เวลานานไหมฮะกว่าจะเป็น มาถึงทุกวันเนี้ย
ถ้าหมายถึงการศึกษาการอะไรเนี่ยนะก็ประมาณปีนี้ก็เข้าปีที่3 นะฮะในเรื่องของการปลูกต้นไม้ที่เราจะทำยังไงถึงจะให้ประหยัดดินประหยัดน้ำ
ครับ อืม อืม
นะฮะ ก็พยายามศึกษามาเรื่อยๆว่าจะใช้วัสดุอะไรดีที่จะปลูก
ครับ
แล้วได้ประหยัดน้ำที่สุดประหยัดดินที่สุด
อืม อือฮึ
ก็ได้ทดลองทำมาก็ปีนี้ปีที่
ครับ
3ซึ่งก็ได้ศึกษาแล้วว่าลักษณะอย่างนี้ต้นไม้มันสามารถอยู่ได้นะฮะ
อืม
จากปัจจัยที่มีอยู่ว่าถ้ามีแสงแดด
ครับ
มีน้ำ มีอาหาร
อือฮึ
นะฮะแค่นี้ต้นไม้มันสามารถเจริญเติบโตได้แล้วไม่จำเป็นต้องมีดินมาก
อืม อือฮึ
นะฮะอะไรก็ได้ที่มันเป็นอาหารเนี่ยแล้วก็มีแสงแดดมีน้ำเนี่ย
อืม อือฮึ
เพียงพอแล้วที่ต้นไม้จะเจริญเติบโต
อ๋อนี่คือหลักการ
ใช่ฮะ
แล้วจุดเด่นจริงๆตรงนี้สวนผักลอยฟ้าเฉลิมพระเกียรติตรงเนี้ยอยู่ตรงไหนฮะคือเป็นชั้นอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ฮะจุดเด่นก็คือว่าเวลาเราใช้น้ำแล้วเนี่ยไปใช้น้ำเนี่ยจากข้างบนเนี่ยมันก็จะลงมาข้างล่างนะฮะ
ครับ อ๋อ
ก็ต่อเนื่องไปจนกระทั่งถึงสุดท้าย
อันนี้คือประหยัดน้ำ
ใช่ฮะ
ครับ
น้ำจะได้ใช้อย่างคุ้มค่าเลยแล้วก็พื้นที่ของการปลูกเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าสมมุติเราปลูกในแปลงในดินธรรมดาเนี่ยพื้นที่เราจะได้ประมาณเนี่ย30
อือฮึ
ตารางเซนเนี่ย
อือฮึ
นะแต่เนี่ยถ้าเป็นชั้นอย่างเงี้ย
ครับ
ในพื้นที่30 ตารางเซนเนี่ยเราสามารถปลูกต้นไม้ได้ถึง90 ตารางเซน
อ
นะฮะเพืราะการเป็นชั้นเข้ามาอย่างนี้
ม ตัวนี้ก็คูณ3เข้าไป
ใช่ฮะ
อ๋อ แล้วเรื่องดินนะฮะที่ประหยัดกว่าเพราะว่า
นี่ ดินเนี่ยคือจริงๆแล้วเราก็ดินของเราเราก็ต้องซื้อดังนั้นเราจึงต้องใช้ส่วนผสมอย่างอื่นมาผสมเข้าไปในดิน
อืม อือฮึ อือฮึ
ก็จุดประสงค์เพื่อทำยังไงถึงจะให้รากต้นไม้มันเกาะได้
อ่าครับ
ฮะตอนนี้เราก็ใช้เปลือกผลไม้แห้งจากโรงอาหารเนี่ยนะฮะ
อืม
เอามาทำให้มันแห้งโดยผ่านการแสงแดดบ้างผ่านลมแอร์บ้างนะฮะผ่านลมแอร์บ้างแล้วก็มาผสมกับดินเพื่อให้ประหยัดขึ้นแล้วก็ใส่ปุ๋ยมูลสัตว์ลงไป
อืม อ๋อ ฮะ อ๋อ
นะฮะ
แล้ววัสดุที่เอามาใช้เป็นวัสดุภาชนะพวกเนี้ยฮะมันมีผลอะไรไหมฮะ
มันก็คือลักษณะคือมันผักเนี่ยมันไม่ต้องการดินแฉะดังนั้นเนี่ยถ้าอันไหนที่ระบายน้ำได้ดีเนี่ย
อืม
มันก็จะช่วยได้
อ๋อ
เพราะเนี่ยเราลดน้ำแค่หนึ่งครั้งเองต่อวันแต่วันที่มันมี
อือฮึ
แสงแดดมากๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ถ้าแสงแดดน้อยเราก็ลดน้อยเพราะว่าเราจะดูสังเกตจากดินที่แห้ง
อืม ครับ
แล้วเราก็ลดน้ำ
ครับ
เพราะว่าผักพวกนี้จะไม่ชอบน้ำเยอะ
อ๋อแล้วเวลารดน้ำนี่คือถือฝักบัวมาไม่ใช่ฮะทำยังไงครับเวลารดน้ำ
จะมีปัญหาเรื่อง แล้วก็ใช้สปริงเกอร์ของเราเนี่ยถุงพลาสติกเนี่ยแหละ
อันนี้คือสปริงเกอร์
ฮะ
อ๋อเอาทำมาจากอะไรบ้างฮะวิธีทำ
อันนี้ก็ถุงพลาสติกนะครอบกับท่อที่เราเจาะรูไว้นะฮะ
อ๋อ
ท่อนี้ก็ต่อน้ำมาแล้วก็ที่ถุงพลาสติกเนี่ยเราก็จะเจาะรูอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะบังคับน้ำให้ไปตามที่เราต้องการ
ครับ อ๋อ ทำไมไม่ใช้สปริงเกอร์ไปเลยอะครับ
โอ้ใช้ไม่ได้ฮะเพราะว่าสปริงเกอร์มันจะน้ำมันจะออกมาเป็นวงกลม
เพราะว่า อ๋อมันกระจายเลอะ
ใช่ฮะ ใช่แต่พื้นที่ของเรามันเป็นทางยาวอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราต้องใช้น้ำที่มันวิ่งไปตามแปลงเพื่อที่จะได้ประหยัดน้ำ
อ๋อ ครับ แล้วโครงการนี้อาจารย์ธนูทำคนเดียวป่ะครับ
อ๋อ ที่ทำเนี่ยเยอะฮะทำกับเด็กนักเรียนที่อยู่ในชุมนุมนักประดิษฐ์
อ๋อ ชมรมนักประดิษฐ์อ๋อจะมีเด็กมาช่วย
ใช่ฮะ ไม่มีเด็กมาช่วยฮะ
อันนี้อาจารย์ทำมากี่ปีอะครับ
ก็ท่านนี้ก็คือปีนี้ปีที่3
ปีที่3ก็แสดงว่ามีเด็กหมุนเวียนมาเรื่อย
นะฮะรุ่นแรกนี่ม.6
อ๋อ
แล้วครับจบแล้วเขาจบจะจบปีนี้แล้ว
อ๋อตอนนี้เขาเป็น จะจบปีนี้แล้วอ๋อ
ฮะ
การปลูกผักก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวเรือน แล้วก็แบบว่าเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนไปในตัวด้วยทำให้อากาศบริสุทธิ์ดูดอากาศ ช่วยลดอุณหภูมิภายในอาคารด้วย แล้วก็แบบว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ มีพื้นที่น้อยนิด แต่เราก็สร้างประโยชน์ขึ้นมาได้
อันนี้
ก็ชอบถุงอวน ชอบตะกร้าผัก ชอบท่อแป๊บ เพราะว่ามันใช้ แบบว่าของที่เล็กๆน้อยๆมาทำให้เกิดประโยชน์ได้
ก็ไม่มีที่อยู่เหมือนกันค่ะก็ <laughs> เหมือนว่าไม่มีชมรมอยู่ก็เลยมาสมัครชมรมนี้ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจว่าไม่คิดว่าจะได้ทำแบบนี้พอได้ทำก็สนุกชอบ คือ
วันๆทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
มัน คือต้องทำเป็นแบบราวอย่างที่เห็นนะคะขึ้นมาก่อนแล้วก็ต้องผสมดินต้องปลูกผักเองทำเองหมดเลยค่ะ
กิจวัตรประจำวันที่จะต้องดูแลแปลงผักตรงนี้ครับทำอะไรกันบ้าง
ก็คือในช่วงแรกๆนะคะเราก็ต้องผสมดินกันก่อนนะคะผสมดินแล้วก็คือใส่เมล็ดพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นก็มีการรดน้ำพรวนดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเราเป็นดินสูตรพิเศษที่เราคิดขึ้นมาค่ะ
สูตรพิเศษบอกได้ป่ะ
<laughs> สูตรพิเศษบอกได้ค่ะก็มีดิน1ส่วนปุ๋ยคอกครึ่งส่วนแล้วก็เปลือกผลไม้ตากแห้งอีก1ส่วนค่ะ
เออ
ก็แล้วก็มาผสมกันแล้วก็เราก็คือไม่ต้องใส่ปุ๋ยอีกเพิ่มอีกเราก็ปลูกต้นไม้ได้เลยรดน้ำเลย
รดน้ำอย่างเดียว